อุ้ยงามพี่น้อง นี่จ้ะ ของแซ่บ อุ้ยนี่นี่ คะน้าทะเล เดือนสิงหาคมยังมีอยู่จ้ะอ่อนๆแบบนี้ อุ้ยงาม นี่จ้ะ โอ้ยนี่ยังอ่อนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ยยังอ่อนยังแซ่บนี่อย่างนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ให้เขา ให้โตเนาะยอด กำลังแตกพี่น้องเอ้ยนี่ยอดมัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับติ๊กเหมือนเดิมนะคะ จะพาเพื่อนนะคะมาที่ชายหาดนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยจ้า <laughs> ค่ะเราไปดูกันนะคะว่าจะมีคะน้าหรือเปล่า ไปดูด้วยกันกับติ๊กเลยจ้าไปกันเลยจ้า โอ้ยพี่น้องเลย มีแต่งามๆเลยจ้า ป๊าดพี่น้อง โอ้ยอยากลงไปเด้พี่น้องเลย ปาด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  <laughs> สะออนด้วยพี่น้อง <laughs> เป็นคำอุทธรสะออน สะออนผักสะออน ธรรมชาติ โอ้ยหาหม่องลงก่อนพี่น้องเลย หาทางไปเก็บคะน้าทะเลก่อนจ้า <laughs> มาแล้วจ้า พี่น้อง สวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ติ๊กจะพาเพื่อนๆนะคะมาเก็บคะน้าทะเลนะคะ ที่เดนมาร์ก ของเดือนสิงหาคมนะคะ ยังมีอยู่นะจ๊ะ คะน้าทะเลยังมีอยู่ โอ้ยนี่ ป๊าดพี่น้องเลย คะน้าทะเล คะน้าทะเล ยังงามอยู่เลยจ้ะ นี่จ้ะ ความงามของคะน้าทะเล จากธรรมชาติ นี่จ้ะ <laughs> หาหมองขึ้นจนได้พี่น้องเลยติ๊กก็ได้ โอ้สะออนไหมนี่จะเห็นแล้ว พี่น้องนี่ นี่ยอดอ่อนๆพี่น้องเลยนี่ ยอดคะน้าทะเล พี่น้อง อืม อืม ยังมีอยู่จ้า ยอดอ่อนๆ พัดแซ่บ โอ้ยงามพี่น้องเลย ยังอ่อนอยู่ งามงามงาม <laughs> ใบอ่อนมันพี่น้องเลย โอ้ยงาม นี่ละจ้ะ คะน้าทะเล <laughs> อ๋อพี่น้องเลย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ย หาหม่องลงกันด้วยพี่น้องที่นี่ <laughs> โอ้ย มาเด้อมาชมความงาม ชมธรรมชาติ กับติ๊กกันในวันนี้ พาเก็บคะน้าไปด้วยพี่น้อง ยังมีอยู่จ้ะยังมีอยู่คะน้า คะน้าทะเล ผักจากธรรมชาติยังมีอยู่พี่น้องเอ้ย ดูต้นนี่ มีไหม ต้นนี้น่าจะไม่มีพี่น้องเอ้ยแก่แล้วนี่ เราไปดู ต้นอื่นกันต่อเลยจ้ะ โอ้ย <laughs> เป็นหินนะคะโอ้ยมีคนเอาหิน มาวาง <laughs> น่ารักแท้ <laughs> นี่จ้ะ <laughs> สงสัยเด็กน้อย <laughs> มีไหมมีไหม โอ้ยังมีอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ ยอด อ๋อยังแก่แล้ว โอ้ยต้นก็แก่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยด่านบนก็มี <laughs> อืม พี่น้องเอ้ยงาม งามงามงามนะคะ อืม มีไหมเนาะต้นนี้ ต้นนี้ก็มีอยู่ใบสองใบจะเห็นแล้ว ยอดมัน นี่พี่น้อง ยอดคะน้าทะเลพี่น้องเลย ยังมีอยู่ อืม พี่น้องก็ติเห็นแล้ว นี่ <laughs> คะน้าทะเล โอ้ยต้นนู่นพี่น้องเลย สวยสวย เรามาดูต้นนี้กันพี่น้อง โอ้ยสวยพี่น้องเลย มีไหม ยอด โอ้ยยอดแก่แล้วพี่น้อง <laughs> ปล่อยเป็นความงามของธรรมชาติไปพี่น้องเลย นี่ ต้นน้อยๆก็ยังมีอยู่จ้ะ โอ้ยคะน้าทะเลน้อย <laughs> คะน้าทะเล โอ้ยดูตัว อืม คะน้าทะเลยังมีอยู่จ้านี่นี่ยังอ่อนอยู่ โอ้ยโอ้ย นี่จ้ะ นี่นี่ อืม โอ้ยสะอ่อนพี่น้องก็ยังอ่อนอยู่ตรงนี้ นี่ต้นยังอ่อนอยู่ โอ้ย สะออนสะออน สะออนความงามของธรรมชาติจ้ะพี่น้องเอ้ย ดูต้นนี่ ป๊าด ต้นคะน้าทะเลไหม ยังงามอยู่พี่น้องเอ้ย ต้นนี้น่าจะแก่แล้วพี่น้อง นี่นี่ นี่ เห็นใบอ่อนแล้วพี่น้องนี่ต้นนี่ นี่จ้ะเห็นแล้วเห็นแล้ว เก็บกันเลยจ้ะ นี่จ้า นี่ ใบอ่อนเขา ยังมีอยู่จ้ะ อืม ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ละจ้ะ โอ้ยต้นนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยงาม แก่แล้ว <laughs> แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว นี่จ้ะ ป๊าดต้นนี้ล่ะ โอ้ยงามพี่น้องเลย ใบยังอ่อนอยู่เลย ใบยังไม่แข็งพี่น้องเลย นี่ละจ้ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเลย มาเก็บคะน้าทะเลกับติ๊ก จ้ะ เราไปดูกัน ตรงสุดตรงนี้พี่น้องเลย <laughs> ใกล้หมดแล้วตรงนี้พี่น้อง <laughs> นี่ โอ้ ยังแก่อยู่พี่น้องเลย <laughs> ป๊าดพี่น้อง ความงามของคะน้าทะเล ความงามจากธรรมชาตินะคะ ที่เขาขึ้นมาเองตามธรรมชาติ บนชายหาดนะคะ บนโขดหิน <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ยนี่ มียอดอ่อนอยู่จ้ะ มีอยู่นี่ สองใบเลย ได้อยู่ ดูถั่วพี่น้องเลย งาม งาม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 จริงๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ ได้แล้ว โอ้ยพี่น้องเลย โอ้ยอันนี้ก็ยังอ่อนอยู่จ้ะ พี่น้อง นี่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  ยังอ่อนอยู่ นี่พี่น้องเลย หน้าทะเล ยังอ่อนอยู่ โอ้ยมีแต่ใบอ่อนตรงนี้ นี่จ้ะ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง โอ้ยงาม งามจริงๆเลยจ้ะ นี่ โอ้ยไปตรงไหนก่อน <laughs> โอ้ย ตรงนี้ก็สวยพี่น้องเลย นี่จ้ะ ผัก เก็บฟรีๆนะคะ แล้วเก็บที่มันกินได้เนาะ <laughs> เพื่อจะขึ้นมาอีกนะ ขึ้นมาเราได้เก็บกินขึ้นมา เป็น ความสวยจากธรรมชาติให้เราได้เห็น นี่จ้ะพี่น้องเลยโอ้ยยังอ่อนอยู่พี่น้องตรงนี้ นี่ โอ้ย ยังงามอยู่ โอ้ยนี่ละจ้ะ นี่เมล็ดของ คะน้าทะเลนะจ๊ะ เห็นใบอ่อน เห็นใบอ่อนพี่น้อง เห็นเมล็ดแก่แต่ยังมีใบอ่อนอยู่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ใบยังอ่อนอยู่นี่โอ้ย เคี้ยวไปนี่แสดงว่าอ่อนๆนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยงามพี่น้อง โอ้ยนี่ พี่น้องเอ้ย งามงามงาม โอ้ย ดูดูดู ยังมีอีกเยอะเลยจ้ะ อ้าพี่น้องเลยนี่ ต้นนี่ โอ้ย ต้นนี้ก็ยังอ่อนอยู่จ้ะพี่น้อง เก็บเก็บเก็บ นี่ยังอ่อนอยู่พี่น้อง โอ้ยงาม พี่น้องเลย งามงาม งามงามจ้ะ อ้าพี่น้องเลย นี่ โอ้ย สะออนความงาม มาดู ต้นน้อยๆต้นนี้พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> ยังอ่อนอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า โอ้ยงามนี่ พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะของแซ่บ จะเป็นอย่างนี้จ้ะ ใบ คะน้าทะเล นี่ โอ้ยงามพี่น้อง ดูต้น น้อยๆอีกต้นหนึ่งสองต้น โอ้ยงามพี่น้องเลย งามงามงาม นี่แหละค่ะ ก็เป็นความงามจากธรรมชาตินะคะ โอ้ยต้นนี้พี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ ยอดอ่อนๆกำลังออกใบอ่อนๆกำลังออกพี่น้องเอ้ย ให้เขาโตเนาะ <laughs> เฮ้ยดู นู่นเห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็นใบอ่อน โชว์ขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้อง นี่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 จ้ะ โอ้ยงามพี่น้อง นี่จ้ะ ของแซ่บ โอ้ยนี่นี่ คะน้าทะเล เดือนสิงหาคมยังมีอยู่จ้ะอ่อนๆแบบนี้ นี่จ้ะ โอ้ยนี่ยังอ่อนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ยยังอ่อนยังแซ่บนี่อย่างนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ให้เขา ให้โตเนาะยอด กำลังแตกพี่น้องเอ้ยนี่ยอดมันนี่ละจ้ะ <laughs> ต้นน้อยๆต้นนี้ก็มีไหม โอ้ยสะออน โอ้ยขอสักใบหนึ่ง <laughs> สะออนสะออน นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นการ ชมธรรมชาตินะคะเก็บคะน้าทะเลจากธรรมชาติ <laughs> เก็บผักฟรีนะคะ ที่ธรรมชาติให้มานะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับติ๊กด้วยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ